อ่ามี
ค่ะ
มีผัก
แล้วก็มีสมุนไพรหลากหลายชนิดค่ะ
ครับ โอ้โหพี่ปลูกเหมือนพี่มีร้อยไร่เลยนะ
ใช่ <laughs>
<laughs>
ชื่อฟ้าใสค่ะ
ครับจากฟ้าใสฟาร์ม
จากฟ้าใสฟาร์มค่ะเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ
อยู่
อยู่อำเภอควนโดน
จังหวัดสตูลครับผมทำอะไรบ้างครับที่ฟาร์ม
ค่ะจังหวัดสตูล เอ่อ ทำหลายอย่างค่ะ ก็ทำทั้งระบบเป็นเกษตรธรรมชาติค่ะ
อืม
ก็จะมีฟาร์มเล็กๆในพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ
ครับ
พื้นที่หนึ่งไร่ก็ปลูกผัก เอ่อ ปลูกผัก ปลูกสมุนไพร ปลูกผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรา เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอย่างนั้นไป
ครับ
แล้วก็แปรรูป แปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ เริ่มจากเราแปรรูปใช้เองพอเราใช้เองแล้วมันดีค่ะ
อ่า อ่า
ก็เลย เอ่อ ออกมาขายด้วยค่ะ แปรรูปต่างๆที่เราทำเป็น เรามีองค์ความรู้จากการทำงานนะคะ กับชุมชน มีองค์ความรู้หลายอย่างในเรื่องของการทำสบู่ ทำน้ำมันมะพร้าว ทำแชมพู ก็จะแปรรูปแล้วก็ใช้เองแล้วก็มาขายด้วย
ครับผม
แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ที่เก็บจากสวนค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์เนี่ยค่ะ ก็หลากหลายเป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์หมดเลย
อืมอันนี้
เก็บเมล็ดพันธุ์เอง
อ๋อครับผม
ค่ะ ก็จะมีเทียน เทียนดอกเทียนนี่กินได้นะคะ เป็นสมุนไพรทำสลัดดอกไม้ค่ะ
ครับ โอ้พี่ปลูกเยอะมากน้ำใสๆนี่อะไร
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ ตัวนี้ใช้วิธีการหมัก สามสิบหก ชั่วโมง แล้วก็ใช้วิธีการไล่ความชื้นจากการนึ่งค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ตัวนี้เกลือสปาขัดผิว ตัวนี้ช่วยชุมชนทางปัตตานีเขาฟื้นนาเกลือช่วยกับอาจารย์ที่มมอปัตตานีค่ะ
ครับ
พอดีอาจารย์ที่มอปัตตานีคุณพีรการนะคะเขาทำโครงการเพื่อฟื้นฟูนานาเกลือค่ะ มันกำลังจะจะร้างไป
ครับ
ก็ฟ้าใสฟาร์มก็เลยไปช่วยสนับสนุนซื้อเกลือมาแปรรูปเป็นเกลือสปาขัดผิวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาไป
แล้วก็ชา
อ่ามีชา
ชานี้เอ่อรักษามะเร็งรักษาเนื้องอกเขาเรียกว่าชาใบทุเรียนเทศค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่นอนไม่หลับสามารถชงดื่มทำให้เราหลับสบายค่ะ
อืม ครับ
แก้โรครูมาตอยด์แก้ปวดข้อได้ด้วย
อันนี้ทำเอง
ทำเองค่ะ ใช้วิธีการตากอบแล้วก็คั่ว
คือทั้งหมดเนี่ยทำเองหมดเลยที่แปรรูปที่แปรรูปทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อเอาไปแบบมีเครื่องอ่า
มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ค่ะ
อ๋อ
จากกรมวิชาการเกษตรค่ะ
อ่า ครับ
ก็พืชก็หลากหลายค่ะ พืชเป็นสองสามร้อยชนิดค่ะในแปลงค่ะ เน้นเน้นความหลากหลาย
ตรงนั้นตรงนั้นมีแชมพู
ตัวนี้มีแชมพู มีน้ำยา มีแชมพู แชมพูก็มีหลายสูตรค่ะ มีแชมพูบัวบกย่านางลดงอก
ครับ
แชมพูอัญชันเอ่อแชมพูอัญชันกระเมงแก้ผมร่วง
อืม อืม
แชมพูมะกรูดแก้รังแคแก้คัน
อืม
แล้วก็มะกรูดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเนื้อมะกรูดเอามาย่างไฟเอามาปั่นแล้วก็ต้มเคี่ยว ตัวนี้เป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมีค่ะไว้หมักผมไว้ทำทรีทเมนต์ได้
โอ้ โอ้โฮ ครับ ครับ
แล้วก็น้ำยาล้างจานตัวนี้ทำจากน้ำขี้เถ้าค่ะ ทุกอย่างเอามาใช้ได้หมดเลย
น้ำขี้เถ้า
ค่ะแม้กระทั่งขี้เถ้าก็เอามาแปรรูปได้เป็นน้ำยาล้างจานตัวนี้จะไม่กัดมือ
โอ้โฮ ความรู้ ความรู้พี่เยอะมาก
ใช่
<laughs>
<laughs> องค์ความรู้ในการแปรรูป
โอ้โฮ
แล้วก็ตัวนี้น้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้าก็ทำจากน้ำขี้เถ้าเหมือนกัน
อา
จ้ะซักมือได้ไม่กัดมือจ้ะ
ครับ อาไปฝั่ง
แล้วก็มีไม้ มีไม้ที่ปลูกกับน้ำค่ะ เราสามารถเอามาขายได้
อา
ก็อันนี้ถุงละยี่สิบบาท
ซื้อไปก็เอาไปเรียงกับน้ำ
ปลูกกับน้ำได้ใส่ในแจกันได้ค่ะ มันก็จะไม่ตายมันอยู่
อืม แล้ว แล้วใส่อะไรในน้ำบ้างครับ?
ก็ไม่ต้องใส่อะไรค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะบำรุงเขาเราใส่น้ำหมักอะไรก็ได้ค่ะ น้ำหมักที่มันปลอดภัยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นน้ำหมักชีวภาพอย่างเงี้ยค่ะ ได้ใส่นิดนึงค่ะ
ครับผม ฝั่งนี้
แล้วก็ตัวนี้แปรรูปจากสมุนไพรในในแปลงค่ะ ก็จะมีอัญชัน อัญชันจากในแปลงในฟาร์มออร์แกนิกนะคะ
ครับ
อัญชันเตยหอมต้มค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำย่านางคั้นสดผสมเตยหอม
ครับผม
ก็จะแปลจากแปรรูปจากสมุนไพรในแปลงหมดเลย ตัวนี้เป็นขนมภูมิปัญญาค่ะเขาเรียกว่าขนมข้าวหมาก
ครับผม ครับ
หรือว่าที่ท้องถิ่นที่จังหวัดสตูลเขาเรียกว่าตาไป
ครับ
ตาไปค่ะ เป็นข้าวหมากข้าวเหนียวดำค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีผักสด
ฝั่งนี้
แล้วก็จะมีพันไม้ค่ะ มีสมุนไพร
อืม
ตัวนี้หญ้าล้างไต
ครับ
อ่ามัดละสิบบาทหญ้าล้างไตหรือว่าหญ้าหญ้าไผ่น้ำจ้ะ
หญ้าล้างไต อืม
ตัวนี้ฝักถั่วฝักดาบ
ถั่วฝักดาบ
ค่ะ อันนี้เอาไปยำได้ เอาไปลวกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็ยำกับกะทิอร่อยค่ะ
เกิดมาไม่เคยได้ยิน
ถั่วฝักดาบ
อันนี้อะไร?
ตัวนี้เอ่อหนานเฉาเว่ยอันนี้กำลังฮิตค่ะกำลัง in trend ตัวนี้หนานเฉาเว่ยนี่จะช่วยรักษาเบาหวานได้
กินใบเหรอครับ?
กินใบค่ะ กินยอดมันจะขมนิดนึง แต่ว่าพอเราเคี้ยวมันจะหวานลิ้นค่ะ
อืม
แล้วก็นี้ปวนก้านดำเป็นไม้ประดับ ตัวนี้จะเป็น
ข้ามไป ข้ามมานี่
ดินปลูกค่ะ ดินปลูกเอ่อได้จากใบไม้หมักเป็นปีค่ะ แล้วก็มาผสมกับมูลวัว
ครับ
ผสมกับดิน ผสมกับแกลบดิบค่ะ ก็จะเป็นดิน ดินใบไม้หมักเขาเรียกว่าฮิวมัสจุลินทรีย์ที่ดีอะค่ะ
ดินดิ ดินนี้ก็ทำเองด้วย
ทำเองค่ะ แล้วก็มีมูลวัวหมักกับแกลบดิบ แล้วก็น้ำหมักค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีสมุนไพรไล่แมลงค่ะ
ครับ อืม อา มี มีผัก
แล้วก็มีสมุนไพรหลากหลายชนิดค่ะ
ครับ โอ้โฮ พี่ปลูกเหมือนพี่มี ร้อย ไร่เลยนะ
ใช่
<chuckles>
<laughs> ก็เขาก็จะอยู่รวมๆกัน คือผักหญ้าในแปลงอ่ะ มันดูเหมือนหญ้า แต่พอเราไปดูใกล้ๆ มันเหมือนมันเหมือนวัชพืชใช่ไหม
อา
แต่พอเราไปดูใกล้ๆอ่ะ
ครับ
มันใช้ได้หมดเลย มันเป็นสมุนไพร มันเป็นผักปลูกรวมๆกันนะคะ
อืม ครับ
มันก็จะไม่ไม่รกมันรกแต่ว่ามันมีประโยชน์
ครับ
ค่ะ ข้าวคั่วแต่ว่าตัวนี้ได้มาจากโรงสีพอดีเราเอาข้าวสี่สายพันธุ์ไปสีแล้วก็ขอรำเขาไว้ขอซื้อรำไว้
ครับ
แล้วก็มาแปรรูปเป็นข้าวรำคั่วหรือว่าจมูกข้าวคั่ว
ครับ
ไว้ชงดื่มเหมือนโอวัลตินเหมือนกาแฟอะไรพวกนี้ค่ะก็จะช่วยแก้โรคเหน็บชาแก้อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็มีวิตามินเยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ สุดยอด
แล้วก็อัญชันแห้งนี้จากจากในฟาร์มเหมือนกันก็เราตากแห้งไว้แล้วก็เอามาอบค่ะ
ครับผม
ค่ะ